สมัครขายภาพออนไลน์ง่ายและฟรีค่ะ การสมัครเป็นช่างภาพสต็อกหรือว่าช่างภาพออนไลน์ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ตอนเราสมัครเนี่ยก็ฟรีด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้เป็นช่างภาพนะคะ แล้วกำลังคิดว่าจะสมัครยังไงดี เข้ามาคลิกคำว่าสมัครจะเห็นว่าจะขึ้นสมัครขายภาพออนไลน์ก็คลิกไปเลยค่ะ ถ้าจะสมัครเป็นช่างภาพ พอเริ่มต้นนะคะ พี่แนะนำให้น้องสมัครเป็นช่างภาพของ Shutterstock ก่อนนะคะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วให้น้องหาเว็บของ Shutterstock เลยค่ะ นะคะ เว็บนี้นะคะ ชื่อว่า submit.shutterstock.com อันเนี้ยที่พี่เคยบอกนะคะว่า Shutterstock นั้นเขาจะมีเว็บไซต์ที่ต่างกันระหว่างลูกค้าที่เข้ามาหาซื้อภาพกับช่างภาพนะคะ จะอยู่คนละเว็บไซต์กัน พอเราคลิกแล้วเข้ามาหน้านี้ก็มาสมัครได้เลยสำหรับวิธีการสมัครนะคะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำผู้รู้อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาได้แนะนำไว้ดีมากๆเลย แต่ตอนนี้พี่จะมาคุยภาพรวมให้น้องๆเข้าใจนะคะว่าทำไมเราควรเลือก Shutterstock เป็นเว็บไซต์แรกในการสมัครเป็นช่างภาพนะคะ เว็บไซต์ก็จะบอกเอาไว้นะคะว่าถ้าเข้าร่วมเป็นช่างภาพกับเขาแล้วเนี่ยก็คือสร้างสรรค์ผลงานส่งขึ้นไปขายนะคะ แล้วก็ได้รับเงิน นอกจากนั้นแล้วยังสามารถหารายได้เสริมด้วยการแนะนำเพื่อนๆมาเป็นช่างภาพก็ได้ด้วยนะคะ เขาก็บอกเอาไว้ อันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลของ Shutterstock นะคะว่ามา 15 ปีแล้ว เขาได้จ่ายค่าตอบแทนคือคอมมิชชั่นนะคะให้กับช่างภาพทั่วโลกเนี่ยเป็นเงินมากถึงมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แนะนำให้เราเข้าร่วมชุมชนกับเขา เข้าไปดูรายได้ก็ได้นะคะ น้องๆสนใจก็คลิกเข้าไปดูเลยนะคะตรงนี้นะคะน้องๆก็จะได้เห็นว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ ไว้บริการเรามากมายเข้าไปดูได้นะคะ จุดที่พี่จะให้ดูอันนึงก็คืออันนี้ค่ะ แหล่งข้อมูลจำได้ไหมคะ ตรงนี้ในคลิปอื่นๆนะคะ ที่พี่เคยแนะนำว่าใน Shutterstock นั้นสำหรับคนที่เป็นช่างภาพแล้วค่ะ ที่หน้าแดชบอร์ดเนี่ยในตรงคำว่า Insight ค่ะ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะมีคำว่า The Shortlist เนี่ยค่ะ ให้ช่างภาพเนี่ยคลิกเข้ามาดูข้อมูล ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆนะคะ ว่าในเดือนข้างหน้านู้นลูกค้าต้องการซื้อภาพอะไรบ้างเนี่ยค่ะ อันนี้ก็มาใหม่แล้วนะคะ นี่เป็นของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ บอกแล้วค่ะว่าแนวภาพที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็คือแนวภาพดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งนะคะ เบ่งบานนะคะ แล้วก็อธิบายว่าเป็นภาพประมาณไหนบ้างนะคะ ที่ลูกค้ากำลังมองหาซื้อไปใช้นะคะ แล้วก็มีภาพตัวอย่างให้ดู มาจริงๆด้วยเห็นไหมคะว่าภาพดอกไม้เนี่ยขายได้จริงๆนะคะ เสร็จแล้วก็มีแนะนำว่าประเด็นนี้ก็เป็นหัวข้อชีวิตประจำวันที่เปิดกว้างทางเพศอะไรเงี้ยเขาก็จะอธิบายไว้นะคะ มีภาพ ให้ดูด้วยตัวอย่างว่าลักษณะแบบนี้นะ หรือเรื่องของการทำสวนในบ้านค่ะแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของสีสันต่างๆที่ลูกค้ามักจะชอบโหลดไปใช้งาน เน้นภาพที่มีสีสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพประมาณสีอย่างแบบไหนที่จะขายดีเขาก็อธิบายไว้ เนี่ยเห็นไหมคะเครื่องมือนี้พี่เคยให้น้องดูแล้วนะคะซึ่งในหน้าเว็บของเขาเขายังแนะนำอีกด้วยพี่เลยแนะนำว่าน้องๆควรจะสมัครเป็นช่างภาพของ Shutterstock ก่อนนะคะจะทำให้เราเป็นช่างภาพได้เร็วอะค่ะแล้วก็ใช้เวลาในการฝึกฝีมือเริ่มต้นจากเว็บไซต์นี้ก่อนเลยค่ะเราค่อยขยับไปเว็บไซต์อื่นนะคะจากหน้านี้นะคะเราก็กลับไปที่หน้าเดิมตะกี้ที่บอกไว้จะแนะนำช่องทางที่ให้น้องๆเข้าไปรับทราบข้อมูลวิธีการสมัครนะคะ ตรงนี้ค่ะคือคลิปของพี่คนนี้ค่ะวิธีสมัครขายภาพออนไลน์ Shutterstock นะคะ เป็นช่องที่ชื่อ Boygo Photo นะคะพี่คนนี้ค่ะได้ทำคลิปแนะนำวิธีการสมัครเป็นช่างภาพไว้ละเอียดดีมากพี่ก็เลยแนะนำน้องๆเข้าไปดูได้เลยนะคะอีกนิดนึงนะคะหลังจากสมัครเป็นช่างภาพของ Shutterstock แล้วค่ะพี่ก็แนะนำให้เริ่มสมัครขายภาพกับเว็บไซต์อื่นได้เลยนะคะเข้ามา search วิธีสมัครขายภาพอะค่ะ พอ search คำนี้นะคะจะเห็นว่าข้อ1ทีมันก็จะมี keyword ขึ้นมาเลยค่ะว่าสมัครกับ Freepik Adobe Stock iStock Photo IM keyword ได้เรียงความยอดนิยมไว้ให้เห็นเลยนะคะว่าอันนี้คือเว็บไซต์ที่มีคนเขาเข้าไป คือเขาเข้ามา search หาข้อมูลเพื่อจะสมัครเป็นช่างภาพอะค่ะจะเห็นว่าตอนนี้ Freepik เป็นที่นิยมเลยนะคะภาพขายดีค่ะแต่ Freepik เนี่ยนะคะ แนะนำว่าในที่สุดแล้วขอให้น้องๆสมัครเป็นช่างภาพเขาให้ได้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบนะคะให้มั่นใจแล้วค่อยส่งไปสอบนะคะส่งภาพ20ภาพผ่านภาพเดียวได้เป็นช่างภาพเลยค่ะแต่ถ้าเกิดไม่ผ่านเลยนะคะจะต้องรอนานถึง2เดือนเลยค่ะถึงจะส่งได้ใหม่ก็นานเลยนะคะฉะนั้นส่งขายใน Shutterstock ให้คล่องตัวก่อนนะคะเว็บไซต์ที่จะแนะนำก็คือ Adobe Stock iStock Photo ส่งไปก่อนได้ค่ะสมมติพี่คลิก Adobe Stock นะคะ ระบุสมัครเป็นช่างภาพให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเริ่มต้นเนี่ยให้ส่งภาพ Shutterstock ก่อนเลยค่ะให้เสร็จแล้วค่อยมาดูอันนี้ใหม่นะคะ